Pop channel สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันกับป๊อปอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาดูบอนสีนางไหมค่ะ บอนสีนางไหมที่ป๊อปได้ทำการ เอาเขามาเลี้ยงนะคะ เป็นเวลา 3 เดือนเนาะ ตอนนี้ก็ครบ 3 เดือนแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตให้ดูค่ะว่าจาก บอนสีนางไหมต้นเล็กๆที่ได้รับมานะคะ คลิปก่อนหน้านี้ถ้าทุกคนที่ เคยเลื่อนลงไปดูก็จะเจอนะคะ ก็มีลงไว้นะคะ ว่าได้รับบอนสีมาใหม่นะคะ เป็นบอนสีนางไหม มีแค่1ใบนะคะ เล็กๆเองเนาะเป็นบอนที่เกิดจาก การผ่าหัวนั่นเองนะคะ ตอนนี้เราปลูกได้ครบระยะเวลา 3 เดือนนะคะ เราจะมาอัปเดตให้ดูการเปลี่ยนแปลงของเขานะคะ ว่าเขาโตขนาดไหน ก็คือจากที่มีใบเล็กกว่า มือแผ่นฝ่ามือของป๊อปเนี่ยนะคะ เล็กกว่านี้ค่ะ ก็ ตอนนี้ทุกคนดูสิ นี่เห็นไหม ใหญ่กว่ามือเราแล้วนะคะ แล้วก็โตมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ แผ่นใบเขาก็จะเล่นสีแดงสดมากๆเลยค่ะ สวยนะคะทุกคน นี่เลยนะคะ แล้วก็ ปลูกบอนช่วงหน้าหนาวก็จะมีไรแดงนะคะ ทุกคนทีนี้ถ้าเกิดว่ามีไรแดงแล้ว เราไม่รู้ จะหาวิธีแก้ปัญหายังไงนะคะ ทุกคนแนะนำเลยนะคะ ก็คือยาเบื่อปูนะคะป๊อปใช้ยาเบื่อปูนี่แหละนะ ไปซื้อมาตามร้านที่เขาขายพวกปุ๋ยยาค่ะ เพราะว่าเราไม่รู้จะเอาใช้อะไรตัวไหนแล้วนะคะ ก็คือใช้น้ำยาล้างจานก็ยังเอาไม่อยู่นะคะ เราจะต้องใช้ ยาเบื่อปูนี่แหละนะคะ อยู่หมัดเลย ปลูกบอนช่วงหน้าหนาวจะมีตัวที่เป็นเหมือนแมงมุมตัวสีแดงๆตัวเล็กๆนะคะ ตัวนั้นแหละเขาเรียกว่าไรแดงนะคะ จะ เป็นตัวร้ายเลยนะคะ จะชอบมาดูดกินน้ำเลี้ยงของต้นบอนของเรานะคะทำให้ ต้นบอนไม่โตชะงักหยุดโตนะคะ แล้วก็เกิดการรากเน่านะคะ แล้วก็ที่ตามมาก็คือ หัวก็จะเริ่มฝ่อเน่านั่นเองนะคะ ดังนั้นเราจะต้องคอยสังเกตอยู่เรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดเจอเนี่ยแนะนำเลยให้ไปหาซื้อยาเบอร์ปูนะคะ จะเป็นยี่ห้อของอะไรก็ได้อะทุกคนที่นั่นแหละ แล้วก็นำมาโรยนะคะ เขาจะเป็นผงสีขาวๆแบบนี้ค่ะ เหมือนแป้งเลยนะคะ ก็คือตอนแรกก็ลองใช้แป้งทาตัวของเรานะคะ ก็ยังเอาไม่อยู่นะคะ มีคนในกลุ่มแนะนำมาบอกว่า แป้งก็ใช้ได้นะคะ แต่พอลองมาใช้จริงๆแล้วเนี่ย ไม่อยู่นะคะ เราจะต้องใช้พอมาโดนไอ้ตัวเนี้ยยาเบอร์ปูน่ะ อยู่หมัดเลยค่ะ นะ ตอนนี้มีหน่อเยอะมากนะคะ บอนสีนางไหมนะคะ ก็เท่าที่นับดูนะคะ ก็จะมี1หน่อ2หน่อแล้วก็นี่3 มี4หน่อแล้วนะคะทุกคน ก็ตอนนี้ก็ยังไม่กล้าขุดขึ้นมาแยกหน่อนะคะ เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยว ต้นจะโทรมนะคะ เพราะว่ายังอยู่ในช่วงแบบว่า หนาวอยู่เลยนะคะ อากาศยังเย็นอยู่เนาะ เราก็จะรอให้หมดหนาวแล้วจะรอแยกทีเดียวดีกว่า เพราะว่ากลัวว่าต้นเขาช้ำแล้วเขาจะไม่โตนะคะ วันนี้ก็เลยจะมา ทำไม้ค้ำให้เขานะคะ เพราะว่าไม้ค้ำอันเก่าเนี่ย ก็คือตอนแรกใบเขาก็จะเล็กๆแบบนี้ค่ะ ไม้ก็จะสั้นๆหน่อยเราก็จะมาถอดออกทำที่ไม้ค้ำใหม่ ไม้ค้ำก็หาง่ายๆนะคะ ตามบ้านเราก็จะเป็น แขนงของไม้ไผ่นะคะ เราก็ไปตัดมาเนาะ ถ้าใครมี ไม้ที่เป็นเอาไว้สำหรับค้ำต้นไม้ค้ำบอนสีที่หาซื้อสวยๆน่ารักน่ารัก ก็ใช้ได้นะคะ แต่ว่าของป๊อปเนี่ยจะเน้น ที่เราหาได้ง่ายๆตามบ้านเรานะคะ ไม้ไผ่นี่แหละนะ ดีสุดแล้วนะคะ แล้วก็ จะถอดอันเก่าออก เวลาป๊อปปลูกนะคะ ป๊อปก็จะปลูก คล้ายๆกับบอนสีฮองเฮาหงสุวรรณเลยนะคะ วิธีการปลูกก็ปลูกเหมือนกันนะคะ เรา อาศัย ตามที่เราถนัดอะค่ะทุกคนก็คือเราจะปลูกลงไปเลยแบบพอดีพอดีไม่ลึกมากเกินไปแล้วก็ไม่ คือ ยังไงอะปลูกไม่ลึกเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่หัวเขาไม่โผล่ขึ้นมาบนดินนะคะ ปลูกในความลึกของหัวที่เราฝังลงไปก็ พอดีพอดีนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราปลูกแบบ ให้ต้นเขาขึ้นมาข้างบนเยอะอะ ต้นเขาก็จะล้มนะคะ จะเอ็นได้นะทุกคนเราจะต้อง แนะนำว่าให้ปลูกแบบอย่างที่ป๊อปปลูกนี่แหละก็คือดีที่สุดแล้วนะคะเขาก็มีหน่อนะคะ เนี่ยเห็นไหมนางไหมก็มีหน่อนะคะ บอนสีจะมีหน่อได้เนี่ย ก็คือหัวของเขาเนี่ยจะต้องแบบว่า พร้อมนะคะ ก็คือจะเริ่มแบบมีหัว พร้อมที่จะขยายพันธุ์ก็คือหัวจะค่อนข้างใหญ่หน่อย เขาก็จะเริ่ม มีหน่อนะคะทุกคน แต่ถ้าเป็นบอนที่แบบต้นเล็กๆแบบเนี้ย เนี่ย หน่อจะยังไม่ค่อยโผล่ขึ้นมานะคะ หรืออาจจะโผล่แต่จะเป็นน้อยมากนะคะ ยังไม่ค่อยเห็นต้นเล็กๆแบบนี้มีหน่อนะคะ นอกจากว่าจะอายุ 3 เดือนขึ้นไปนี่แหละ ถึงจะเริ่มมีหน่อนะคะ เพราะว่าเขาจะต้องไปสร้างหัวก่อน เนาะ ดินที่เราใช้ปลูกเนี่ยก็จะใช้เป็นดินหมักใบก้ามปูนี่แหละนะคะ หาง่ายๆเลยก็คือไปกวาดเอาตามต้นใบก้ามปูนะคะ แล้วก็จะมีเศษใบก้ามปู แล้วก็มีดินติดมานิดนึงนะคะ เท่านี้แหละเราก็สามารถนำมาปลูกบอนได้แล้วนะคะ หรือเราจะนำมาผสมปุ๋ยคอกก็ได้นะคะ แต่ของป๊อปไม่ได้ผสมอะไรเลย ก็คือจะใช้ตัวเดียวเลยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็จะหายากหน่อยนะคะ เพราะว่าแถวบ้านเนี่ยก็คือเขาจะนิยมปลูกต้นไม้นะคะ ก็คือจะไปแย่งกันหาตอนนี้หาแทบไม่ได้แล้วนะคะทุกคนเนี่ย ดินหมักใบก้ามปูหายากมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการใช้ไม้ค้ำนะคะ นี่เลยนะคะ ไม้ค้ำก็จะเราก็ก่อนที่เราจะไปตัดมาเราก็จะต้องวัดด้วยนะคะ วัดขนาดของไม้เราว่าเราจะต้องเอาความยาวขนาดไหนนะคะทุกคนค่ะทุกคนป๊อปก็ได้ทำการเสียบไม้ค้ำนะคะ แล้วก็มัดต้นบอนนะคะ ติดกับไม้ด้วยเชือกปอนะคะ ทุกคนแบบนี้เลยเนาะนี่จะใช้ไม้ทั้งหมด4อันนะคะ เพราะว่าเรามีใบใหญ่อยู่4ใบนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็มาแชร์ไอเดียกัน ปักไม้นะคะ ปักไม้ค้ำต้นบอนนะ ทุกคนสามารถปักแบบนี้ได้ง่ายๆเลย เราไม่ต้องไปหาซื้อเอาไม้ที่เขาค้ำบอนนะคะ เราไม่ต้องหาซื้อเราใช้ไม้ไผ่นี่แหละแขนงไม้ไผ่ดีสุดสวยได้เหมือนกันนะคะ หาได้ง่ายๆตามบริเวณบ้าน แล้วก็มาอัปเดตให้ดูว่าบอนสีนางไหมที่ป๊อปปลูกเนี่ยอายุ3เดือนนะคะ มีหน่อแล้วนะทุกคนมีหน่อ ปลูกแบบที่ป๊อปเคยปลูกเลยนะคะ มีหน่อเหมือนกันนะคะ น่าจะเป็นที่เราปลูกเขาด้วยดินหมักใบก้ามปู แล้วก็อาจจะลดด้วยไข่บ้างผงชูรสบ้างอะค่ะ เนี่ยเขาก็เลยออกหน่อ3เดือนนะคะ มีหน่อ หัวเขาคงจะใหญ่มากเรายังไม่เคยขุดหัวขึ้นมาดูเลยก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอใหม่ๆของป๊อปนะคะ ป๊อปก็จะพยายามถ่ายต้นไม้ที่บ้านนะคะ พัฒนาการในการจากที่เราปลูกต้นเล็กนะคะ ก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ หลายๆครั้งนะคะ การเจริญเติบโตของเขานะคะ ว่าเขาโตไปถึงไหนแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าได้ต้นอะไรมาใหม่ ก็เดี๋ยวจะมา ทำวิธีการปลูกลงด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวก็เรามาค่อยมาปลูกไปด้วยกันนะคะ คลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ